สำหรับวงการฟุตบอลการย้ายเข้าย้ายออกของทีมนั้นมันคือเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นในทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบตลาดซัมเมอร์ที่นอกจากจะมีการซื้อขายนักเตะแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่สัญญาของนักเตะหลายคนอาจจะสิ้นสุดลงการสิ้นสุดลงของสัญญานั่นหมายความว่าพวกเขาจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดหรือที่เราๆท่านๆเรียกกันว่านักเตะฟรีเอเย่นนั่นแหละครับพวกเขาเหล่านี้สามารถไปเซ็นสัญญากับทีมใดก็ได้ในโลกได้ทันทีนะครับซึ่งมันก็ดูเหมือนเป็นอะไรที่อิสระดีนะแต่ในอีกมุมนึงสิ่งนี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ลงเล่นเลยตลอดฤดูกาลหากหาสโมสรใหม่ไม่ได้ดูอย่างเคสของดาบิด เดเคอาอดีตนายทวารฝีมือดีของทัพปีศาจแดงที่ก็ไม่ได้ลงสนามเต็มๆเลยหนึ่งปีเนื่องจากไม่มีต้นสังกัดนะครับก่อนที่จะได้เซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและวันนี้พวกเราขอเสนออดีตบรรดาแข้งที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยผ่านเวทีพรีเมียร์ลีกแต่ปัจจุบันต้องกลายมาเป็นแข้งใหม่ที่ไม่มีสังกัดซึ่งพวกเรานั้นได้จัดมาเป็นทีม สิบเอ็ด ตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีใครกันบ้างไปลุยกันเลย ผู้รักษาประตูเคเลอร์ นาบาส เชื่อว่าหลายคนอาจลืมนายทวารรายนี้ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยมาค้าแข้งอยู่กับ Nottingham Forest ในด่านชาวคอสตาริการายนี้ถือเป็นนักเตะที่อาภัพเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้เขาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดและแชมป์อีกมากมายแต่กลับยังถูกแทนที่ด้วยติโบกุกตัวพอย้ายไปเป็นมือหนึ่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่นานเขาก็โดนแทนที่ด้วยจานลุยจิดอนนารุม่าทั้งที่เราต่างก็เห็นตรงกันว่าฝีมือของเขานั้นก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครนาบาประสบปัญหาที่ไม่รู้จะแก้ยังไงนี้ถึงขนาดยอมมาเล่นแบบยืมตัวกับฟอเรสต์ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะกลับไปนั่งแกล่วอยู่ที่ปารีสอีกหนึ่งฤดูกาลจนสัญญาหมดลงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งก็น่าแปลกใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่นายทวารระดับเคเลอร์ นาบาสจะยังหาสังกัดใหม่ไม่ได้ณเวลานี้ แบ็คขวาเซดริก โซอาเรส หลังจากใช้เวลาเกือบ สี่ ปีบนม้านั่งสำรองของอาร์เซนอล เซดริก โซอาเรส ในวัย สามสิบสาม ปีก็พบว่าตัวเองนั้นกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปซะแล้วนะครับผู้แบ็กชาวโปรตุเกสรายนี้ถือเป็นแข้งที่อเนกประสงค์คนหนึ่งเขาสามารถลงสนามได้หลากหลายตำแหน่งจนบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขานั้นอยู่ตรงไหนกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเซดริกก็เคยผ่านเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นัดเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเฟเยนูร์ดและ พี เอส วี อาร์โฮเฟน สองทีมดังจากแดนกังหันลมอย่างหนักเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้นะครับสถานะของเขาก็ยังคงเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอยู่ เซ็นเตอร์แบ็ก โฌแอล มาติ๊ป มีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันที่เราอาจจะได้เห็นอดีตปราการหลังลิเวอร์พูลรายนี้กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับเพราะเขาเพิ่งจะสิ้นสุดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วเราก็เชื่อว่าคงมีทีมในพรีเมียร์ลีกหลายทีมสนใจมาติปในวัย สามสิบสาม ปีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับทั้งฟูลแลมเวสต์แฮมหรือวูฟแฮมตันที่กำลังพยายามล่าลายเซ็นของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราต่างก็รู้กันดีก็คือสภาพร่างกายของเขานั่นแหละครับที่มักจะได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งจนบางทีนะครับก็ส่งผลเสียต่อทีมมากกว่าผลดีแต่เชื่อเถอะว่าหากมาติปสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยอดเยี่ยมอีกคนเหมือนกันและคงมีแฟนบอลไม่น้อยเลยที่อยากจะเห็นเขากลับมาลงสนามในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง เซนเตอร์แบ็ก นาธาน เฟอร์กูสัน ณช่วงเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเขาเคยถูกชื่นชมอย่างมากมายในฐานะนักเตะดาวรุ่งแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เส้นทางอาชีพที่กำลังโดดเด่นของเขานั้นต้องชะงักไปเพราะอาการบาดเจ็บในช่วงไม่กี่ปีมานี้นาธานเฟอร์กูสันเหมือนถูกสวรรค์กลั่นแกล้งนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าตลอดสี่ปีที่เขาเซ็นสัญญากับคริสตัลพาเลซเขาจะได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนั่นทำให้ปัจจุบันนาธานเฟอร์กูสันกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอย่างรวดเร็วทั้งๆที่เจ้าตัวนั้นมีอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้น แบ็กซ้ายแบรนดอนวิลเลียมส์ อีกหนึ่งแข้งที่กลายมาเป็นนักเตะไม่มีสังกัดตั้งแต่อายุอย่างน้อยนะครับแบรนดอนวิลเลียมนั้นเคยถูกคาดหวังไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่ในยุคของโอเลกุนนาโซชาช่วงฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แต่หลังจากนั้นดูเหมือนเจ้าหนูวิลเลียมส์จะห่างไกลจากจุดนั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับเขาถูกปล่อยยืมไปยังนอริชซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และอีกครั้งกับอิปสวิชในซีซั่นที่แล้วก่อนจะหมดสัญญากับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้นกับทัพม้าขาวนะครับเขาก็ฝากผลงานที่โอเคในระดับหนึ่งเอาไว้ด้วยการยิงไปสองประตูจากการลงสนามสิบเจ็ดนัดในฐานะฟูลแบ็กนะครับและพาม้าขาวเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จซึ่งบางทีสิ่งนี้นี่เองนะครับที่อาจจะเป็นกุญแจนำทางเขาให้หลุดพ้นจากการเป็นแข้งไร้สังกัดไปสู่ต้นสังกัดใหม่ในภายภาคหน้าก็เป็นได้ กองกลางชิคูกูยาเต้ อดีตมิดฟิลด์มากประสบการณ์ที่เคยผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วกว่า สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นัดกับทั้งเวสต์แฮม คริสตัลพาเลซและนอตติงแฮมฟอเรสต์ กูยาเต้เองก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกคงคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ณวันนี้ตัวเขาในวัย สามสิบสี่ ปีได้มีสถานะเป็นแข้งไร้สังกัดเป็นที่เรียบร้อยหลังสิ้นสุดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าอนาคตของมิดฟิลด์รายนี้จะเป็นเช่นไรแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ยังคิดว่าประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกเกือบสามร้อยนัดจะสามารถช่วยต้นสังกัดใหม่ในอนาคตของเจ้าตัวได้แน่นอน กองกลาง ฟรองซิส โกเกอร์แลง จากอดีตแข้งดาวรุ่งปืนโตสู่แข้งไร้สังกัดในวันนี้โกเกอแลงถือเป็นผลผลิตที่ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับอาร์เซนอลก็ว่าได้นะครับเขาอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานตั้งแต่เป็นนักเตะเยาวชนหลังย้ายมาจากฝรั่งเศสในปี สองพันแปด ก่อนจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ปืนโตในปี สองพันสิบเอ็ด เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของเรานั้นโกเกอแลงไม่ใช่นักเตะตัวหลักของอาร์เซนอลด้วยซ้ำเขาถูกปล่อยยืมไปมาทั้งกับไฟรบวกในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ชาลตันในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ก่อนจะอำลาสโมสรไปในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เพื่อไปอยู่กับบาเลนเซียในศึกลาลีกาสเปนปัจจุบันโกเกแลงกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดไปแล้วหลังสิ้นสุดสัญญากับบียาร์เรอัลสโมสรล่าสุดซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าวัย สามสิบสาม ปีณเวลานี้โกเกแลงจะได้เล่นในระดับสูงสุดไปอีกนานสักเท่าไหร่ กองกลางตัวรุกเดเล่ อัลลี ทำตัวเองแท้ๆเลยนะครับนักเตะคนนี้จากอดีตแข้งดาวรุ่งที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นเบอร์หนึ่งในเกาะอังกฤษสู่แข้งที่แทบจะเรียกได้เต็มปากว่าหมดอนาคตเขาคือแข้งที่น่าเสียดายคนหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้นอกจากอาการบาดเจ็บนะครับอัลลียังมีปัญหาด้านชีวิตส่วนตัวนอกสนามอีกซึ่งสองสิ่งนี้มันทำลายอาชีพของเขาลงอย่างไม่มีชิ้นดีแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ยังอยากเห็นเดเล่ อัลลีกลับมาจากนรกให้ได้เราต่างรู้ดีว่าเขาทำอะไรได้บ้างในเวลาที่เขานั้นสมบูรณ์แบบเพียงแต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่เป็นเช่นนั้นณปัจจุบันแม้เจ้าตัวจะสิ้นสุดสัญญากับเอเวอร์ตันไปแล้วแต่เขาก็ยังเลือกที่จะซ้อมอยู่กับทีมด้วยความหวังที่ว่าเขาอาจได้สัญญาใหม่กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็ได้นะครับ ปีกขวา อังเดร อายิว ครั้งหนึ่งชื่อของสองพี่น้องอายิวเคยเป็นที่ถูกกล่าวขวัญกันในพรีเมียร์ลีกด้านความจัดจ้าน พวกเขาสร้างชื่อขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ โดยที่แต่ละคนก็มีเส้นทางเป็นของตัวเอง ปัจจุบันอังเดรนะครับผู้เป็นพี่ในวัย สามสิบสี่ ปีนั้นกลายเป็นแข้งไร้สังกัดไปแล้ว หลังสิ้นสุดสัญญากับสโมสรเลออาฟในฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่วนจอร์แดนนะครับผู้เป็นน้องยังคงโลดแล่นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยวัย สามสิบสาม ปี อังเดรมีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกเกิน หนึ่งร้อย นัดกับทั้งสวอนซี เวสต์แฮม และนอตติงแฮมฟอเรสต์ ซึ่งเขาก็มีส่วนร่วมกับประตูไปถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง ก็ต้องมาดูกันว่าเส้นทางในอนาคตของอายุผู้พี่จะเป็นเช่นไรต่อไป กองหน้า เอริค มักซิม ชูโปโมติง อาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกที่สำคัญมันคือช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำซะด้วยนะครับ เพราะฤดูกาลเดียวที่ว่านั้นคือฤดูกาลที่เขานั้นไม่สามารถช่วยยับยั้งการตกชั้นของสโต๊กซิตี้ต้นสังกัดของเขาได้เลยนะครับ แต่ก็น่าประหลาดใจอย่างมากนะครับ เพราะหลังจากนั้นสิ่งที่ชูโปโมติงได้ก็คือช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง หลังจากตกชั้นกับสโต๊กนะครับเขาก็ได้เซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมหมายเลขหนึ่งในลีกเอิง จากนั้นก็ต่อด้วยบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมหมายเลขหนึ่งจากเยอรมัน นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่เขาย้ายออกจากสโต๊กนะครับชูโปโมติงก็มีแชมป์ติดมือแทบทุกปี จนกระทั่งในซีซั่นก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สัญญาของเขากับบาเยิร์นนั้นก็สิ้นสุดลง โดยทีมไม่มีแชมป์ติดมือเลย ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีสโมสรใหญ่หลายทีมเหมือนกันนะครับที่สนใจจะคว้าตัวกองหน้ารายนี้ โดยเฉพาะกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่ดูจริงจังเป็นพิเศษ เพียงแต่ว่าการย้ายทีมที่ว่ามานี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ปีกซ้าย มาริโอ บาโลเตลลี่ ใช่ครับ บาโลเตลลี่เป็นกองหน้า แต่เราขออนุญาตขยับมาทางซ้าย ทุกคนคงไม่ว่ากันนะ อย่าว่าเลย มันไม่ใช่ทีมจริงเนาะเพราะต่างจดจำช่วงเวลาที่เกรียนโอค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเนื่องจากส่วนหนึ่งก็เพราะวีระเวรวีรกรรมของเจ้าตัวนั่นแหละครับในฐานะแฟนบอลเราไม่เคยเบื่อที่ได้เห็นบาโลเตลลี่อยู่ในสนามเลยเพราะเขาคาดเดาไม่ได้แต่หากเป็นแฟนของทีมที่เจ้าเกรียนโอเล่นนั้นก็คงไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องความเป็นตัวเองที่สูงลิบและสิ่งนั้นนั่นแหละครับที่ทำให้เกรียนโอกลายเป็นเกรียนโออย่างแท้จริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบาโลเตลลี่ในวัยสามสิบสี่ปีก็เพิ่งสิ้นสุดสัญญากับอาดาน่าเดมิสปอร์ทีมจากตุรกีซึ่งก็ไม่รู้ว่าในภายภาคหน้าจะมีทีมไหนอยากลองของดึงบาโลไปล่าตะข่ายบ้างไหมเพราะสิ่งเดียวที่เรารับประกันได้เลยจากการคว้าตัวบาโลเตลลี่ไปคือคุณจะได้รับความบันเทิงอย่างคาดเดาไม่ได้แน่นอนนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax